เปิดตำนานปราสาทขอมโบราณ Prasat Ta Muen ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่อู่ทิพย์เรดิโอ วันนี้คุณครูปูจะพาเด็กๆไปดูปราสาทขอมโบราณ ซึ่งเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาหรือเขมรนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นปราสาทนี้ นั่นก็เพราะว่า Let's talk about history in my hometown. นั่นก็เพราะว่าปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ใกล้กับบ้านเกิดของคุณครู ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ และถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ก็มาเริ่มฟังตำนานของปราสาทขอมโบราณได้เลยค่ะ ปราสาทแห่งนี้เรียกว่า Prasat Ta Muen มีทั้งหมดสามหลัง ที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา มีนายพรานคนหนึ่ง เข้าไปในป่า เข้าไปในป่าลึกเพื่อที่จะไปล่าสัตว์ เข้าไป เดินเข้าไปลึกเข้าไป ก็ไปเจอกับไก่ป่า และไก่ป่านั้นเป็นไก่ป่าที่วิเศษมาก นายพรานพยายามจะใช้ธนูยิงไก่ป่า และล่าไก่ป่ากลับไปให้ได้ แต่ทำอย่างไรก็ยิงไก่ป่าตัวนั้นไม่ได้ และเดินเข้าไป เดินเข้าไปลึกเข้าไป นายพรานก็ได้พบกับปราสาทหลังที่หนึ่ง และไก่ป่าตัวนั้นก็ได้พานายพรานเดินเข้าไปอีก ก็เจอกับปราสาทหลังที่สอง และเดินเข้าไปอีก เข้าไปในป่าลึกขึ้นเรื่อยๆ ก็เจอกับปราสาทหลังที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือปราสาทตาเมือนธมนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกว่ากลุ่ม Prasat Ta Muen เป็นปราสาทหินสามหลังคือ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนบายกรีม โดยเรียงจากปราสาทหลังที่ใหญ่ที่สุดไปหลังที่เล็กที่สุด Location Prasat Ta Muen ตั้งอยู่ที่เทือกเขาพนมดงรัก ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี หมู่ที่ 8 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดขอบชายแดนมากที่สุด อยู่ในตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ติดชายแดนมากๆเลยนะคะ และตอนนี้คุณครูก็ได้กำลังให้น้องสาวขับมอไซค์พาไปยังปราสาทค่ะ History ประวัติศาสตร์ของปราสาทขอมโบราณหรือ Prasat Ta Muen ปราสาทหลังแรกนะคะ ก็คือ Prasat Ta Muen บายกรีม สถานที่แห่งนี้จะเป็นธรรมศาลานะคะ หรือที่พักสำหรับคนเดินทางค่ะ ปราสาททั้ง3หลังแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ ซึ่งเป็นเวลาหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ อันนี้คุณครูจะพาเดินเข้าไปในตัวปราสาทหลังนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหลังที่เล็กที่สุดนะคะ สร้างด้วยหินนะคะ ศิลาแลงนะคะ และก็ถ้าเราเดินเข้าไปทำไมถึงต้องเป็นที่พักใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นตรงนี้จะเป็นทางผ่านค่ะ ทางผ่านของเขมรต่ำ ก็คือทางผ่านของคณะของพระเจ้าชัยวรมัน และนี่ก็จะเป็นที่เซ่นไหว้นะคะ ทุกปราสาทจะมีเครื่องเซ่นไหว้อยู่ข้างในตัวปราสาทค่ะ และนี่ก็คือ Prasat Ta Muen บายกรีมนะคะ ต่อไปเป็น Prasat Ta Muen โต๊ดค่ะ Prasat Ta Muen โต๊ดจะเป็นหลังที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นอโรคยาศาลหรือสถานรักษาพยาบาลของชุมชนค่ะแต่ก่อนจะมีคณะเดินทางใช่ไหมคะ ก็จะเป็นที่รักษาพยาบาลนะคะ ของคณะเดินทางนั่นเองค่ะ และข้างหน้าของตัวปราสาทนะคะ ก็มีสระน้ำอยู่ด้วยค่ะ และในปราสาทหลังที่2 Prasat Ta Muen โต๊ดนะคะ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็จะใหญ่กว่าปราสาทหลังที่1ค่ะ และคุณครูจะพาเดินเข้าไปดูค่ะ หลังนี้จะค่อนข้างทึบนะคะ จะเป็นห้องๆและก็มีที่เซ่นไหว้นะคะ ทุกหลังเลยนะคะ จะมีที่สักการะบูชาค่ะ นี่ก็คือ Prasat Ta Muen โต๊ดค่ะ และก็ไปต่อกันที่ ปราสาทหลังต่อไปค่ะ นั่นก็คือเป็น Prasat Ta Muen ทมค่ะ เป็นปราสาทหลังที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ทำไมต้องเป็น Prasat Ta Muen ทมใช่ไหมคะ เพราะว่าคำว่าทมในภาษาเขมรแปลว่าใหญ่ ซึ่งเป็นปราสาทหลังที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ปราสาทเนี่ยสร้างอยู่บนเนินเขาค่อมโขดหินธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีที่ศักดิ์สิทธิ์ในรูปของสยามภูศิวลึงค่ะ และสถานที่แห่งนี้เป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมค่ะ ปราสาทแห่งนี้ก็สร้างด้วยหินทรายเหมือนกันค่ะ และมีหลายปรางมากเลยนะคะ และแต่ละที่ก็จะเป็นที่สำหรับประกอบพิธีกรรมที่แตกต่างกันไป และนี่ก็คือสยามภูศิวลึงค่ะ เด็กๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะโดนปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ และเด็กๆคะ ปราสาทหลังนี้อยู่ใกล้ชายแดนประเทศกัมพูชามากที่สุดเลยค่ะเด็กๆ การที่เราจะ เข้าไปเดินเที่ยวชมนั้นควรเที่ยวแค่ในปราสาทนี่ และที่นี่ก็คือที่ทำพิธีกรรมนะคะ เด็กๆจะเห็นบายศรีเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆมากมาย เด็กๆคะ ไม่ควรเดินออกไปนอกปราสาท เองโดยพละการ และตรงนี้ก็คือเป็นทางขึ้นของปราสาท เด็กๆเห็นต้นไม้ตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นคือสุดเขตแดนประเทศไทยแล้วค่ะ Interesting story เรื่องน่าสนใจยังมีอีกค่ะเด็กๆ ยังไม่หมดนะคะ เด็กๆสังเกตว่าเด็กๆจะเห็นพี่ทหารเดินเต็ม Prasat Ta Muen เลย ทหารนะคะ มีทั้งทหารของไทย และข้ามฝั่งไปนั้นก็มีทหารของประเทศกัมพูชาค่ะ เขาก็จะเฝ้าเพราะว่าเคยมีการรบกันค่ะ ที่ปราสาทแห่งนี้ เด็กๆเห็นที่เขาเดินไปไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะ ตรงนั้นก็คือเป็นสุดประเทศไทยแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นสนามรบกันและ ในช่วงเวลานั้นที่เขาแย่งเขาพระวิหารกันนะคะ ตรงนี้เคยเป็นสนามรบมาก่อนค่ะ คุณครูหรือว่าญาติๆคุณครูก็ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นค่ะ อยู่ในหมู่บ้านไม่ได้เพราะจะโดนลูกปืนใหญ่ค่ะเด็กๆ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือ Prasat Ta Muen ค่ะ กลุ่ม Prasat Ta Muen ทมนั่นเอง มีทั้งความสวยงาม ความเก่าแก่ให้เราอนุรักษ์รักษาไว้นะคะ และวันนี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังนะคะ เราจะมาเรียน local language with คุณยายเทือกันค่ะ นั่นก็คือจะมาเรียนภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรียนกับครูปูก่อนนะคะ Local language is Khmer language นั่นก็คือ ภาษาถิ่นที่ใช้ก็คือ ภาษาเขมร เราจะพูดภาษาเขมรเพื่อสื่อสารกันค่ะ และคุณครูก็จะให้นักเรียนฟังจากคนท้องถิ่นเลย ซึ่งเป็นคุณย่าของคุณครูเองค่ะ ไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อยาพรสนใจ
ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่อเล่นยายเทือกยายเทือกสนใจ
อืม ค่ะ คุณยายอาศัยอยู่หมู่บ้านอะไรคะเนี่ย
อยู่บ้านหนองคณาสามัคคีหมู่8
อยู่มานานแค่ไหนแล้วคะ
32 ปี
ถ้ามาที่นี่ต้องมาเที่ยวอะไรบ้างเหรอคะคุณยาย
เที่ยว Prasat Ta Muen
Prasat Ta Muen นี้มีอะไรบ้างเหรอคะคุณยาย
มีทหาร มีทหารเขมรกับเวรอยู่ด้วย ทหารไทยกับเวรกับทหารเขมรนั่นแหละ เป็นเพื่อนกันอยู่แถวนั่นเลย
อืมค่ะ แล้วคุณยายเคยเจอเหตุการณ์ไทยรบกับเขมรไหมคะ ตอนที่เขายิงกัน คุณยายกลัวไหมคะ คุณยายทำยังไงบ้าง
ขยายก็กลัวแล้วขยายก็ยายก็ เจ้านายให้เคลื่อนย้ายออกจากบ้านไปอยู่ตำบลโคกกลาง คนเป็นหมื่น แออัดมากๆเลย
อืม
หมดเขต
ภาษาถิ่นที่นี่ภาษาเขมรใช่ไหมคะ ไหนยายลองพูดให้ฟังสักคำหน่อยฮะ
นี่ เจ้าก็โมโหใบพองใหญ่ว่ะยายเมียนสโลเมือนสโลเตียวไอ้โห
แปลว่าอะไรคะคุณยาย
สโลไตร ว่ามากินข้าวแกงไก่แกงเป็ดแกงปลากิน
อืมค่ะ
อ้อยอ้อย กวนเจ้ามาโหพอง ว่าพนักเรียนมาโหพองกับตะบาน
ยาย ค่ะ
ไปมาเที่ยวกันที่เยอะมาเที่ยว กันที่นี่เยอะๆนะนักเรียนมาทั้งหญิงทั้งชายมาทั้งโรงเรียนก็ได้ บ๊ายบาย มีที่เที่ยวเยอะแยะสามหลังกว้างๆเลย
Count number in Khmer language มานับเลขเป็นภาษาเขมรกับคุณครูดีกว่าค่ะเด็กๆ คุณครูจะนับเลข1ถึง10นะคะ 1 มุย 2 ปี 3 เบ 4 มูน 5 ปรำ 6 ประมุย 7 ปัมปี 8 ปัมใบ 9 ปัมมูน 10 ดอบ เป็นยังไงบ้างคะ นับเลขกันได้ไหมเอ่ย คุณครูชอบภาษาเขมรมากๆเลยค่ะ คุณครูว่าใครที่พูดได้เท่มากๆเลย และก็คนที่พูดภาษาเขมรได้นะคะ จะพูดรอเรือชัดมากเลย เพราะว่าเป็นคนสุรินทร์เหลานะคะเด็กๆคุณครูชอบมากๆเลย แล้วคุณครูชอบ Prasat Ta Muen มากเลย เพราะว่า This is my hometown. Let's go to travel here. นี่ก็คือบ้านเกิดของคุณครูเองค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาเที่ยวก็บอกคุณครูได้เลย และวันนี้กลัวกันไหมคะ ถ้ากลัวก็กดปิดคลิปได้เลยค่ะ เพราะจบคลิปแล้ว Goodbye บ๊ายบายค่ะเด็กๆ